สองหนึ่งหนึ่งจุดสาม การจัดการการส่งเมลแบบ Remote E-mail Delivery เมื่อ User ติดต่อมายังตัว เอ็ม ที เอ เพื่อจะทำการส่งเมลนะครับ โดยปกติแล้ว User ก็จะส่งเมลมายัง Mail Server ของตัวเองที่ต้องการส่งนะครับ แล้วแต่ว่าเมลนั้นจะเป็นเมลที่ให้บริการสาธารณะ เช่น จีเมล ดอท คอม หรือเป็นเมลที่อยู่ในองค์กรของตัวเองก็ตามนะครับ หน้าที่ที่ Mail Server ทำก็คืออ่านดูว่าผู้รับนั้นอยู่ในโดเมนของตัวเองหรือไม่นะครับ อยู่ที่ Mail Server ของตัวเองหรือไม่ ในกรณีนี้นะครับ ผู้ส่งก็คือ jerry at gmail dot com ต้องการส่งไปยัง tom at yahoo dot com เมื่อเมลตัวเนื้อเมลนะครับมาที่ เอ็ม ที เอ ของตัว จีเมล ดอท คอม แล้วนะครับ ก็จะพบว่าผู้รับไม่ใช่ จีเมล ดอท คอม นะครับ ผู้รับเป็น yahoo dot com สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Mail Server ของ Gmail จะทำหน้าที่สอบถามไปยัง ดี เอ็น เอส ว่า เอ็ม เอ็กซ์ Record หรือ Mail Server ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในการรับส่งเมลของ yahoo dot com อยู่ที่ ไอ พี อะไร เมื่อ Gmail ได้รับคำตอบจาก ดี เอ็น เอส แล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อจาก เอ็ม ที เอ Server นะครับ จาก Mail Server ของ Gmail ไปยัง Mail Server ของ yahoo dot com การเชื่อมต่อด้วย เอส เอ็ม ที พี นี้นะครับ พอร์ตก็มีใช้หลายพอร์ตนะครับ ถ้าพอร์ตมาตรฐานก็เป็น ยี่สิบห้า ถ้าเป็น ที แอล เอส จะเป็นพอร์ต ห้าแปดเจ็ด ถ้าเป็นพอร์ต เอส เอส แอล จะเป็นพอร์ต สี่หกห้า เนื่องจากว่าต้องการความปลอดภัยสูงในการส่งเมล เมื่อมีการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำหน้าที่ส่งเนื้อหาของเมลจากผู้ส่งจากฝั่ง Gmail ไปยังผู้รับที่อยู่ฝั่ง yahoo dot com เมื่อ Message นะครับ หรือเมื่อเนื้อเมลมาถึงตัว Mail Server ของ yahoo dot com เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ Mail Server ของ yahoo dot com ทำก็คือว่าเช็คว่าเมลนี้นะครับเป็นสแปมหรือไม่ ถ้าผ่านการเช็คว่าไม่เป็นสแปมก็จะเก็บเมลมาไว้ใน Mailbox ของ User ของ Tom ก็คือ Tom เป็นผู้รับนั่นเอง เพื่อรอการอ่านมาจาก User Tom เมื่อ User Tom ต้องการอ่านนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อมายัง Mail Server ของตัวเองก็คือเชื่อมต่อมายัง yahoo dot com เมื่อมีการเชื่อมต่อมาที่ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี เอ ก็จะทำหน้าที่อ่านเมลจาก Mailbox ของตัว yahoo dot com มานะครับ ส่วนการอ่านนั้นนะครับ จะเป็นการอ่านแบบ ป๊อป สาม หรือเป็นการอ่านแบบ ไอ แมป สี่ ก็อยู่ที่ตัวแอปพลิเคชันฝั่งของ Tom ที่จะทำการ config ประโยชน์ของการทำเรื่องนี้นะครับ ก็คือทำให้เราสามารถที่จะตั้ง Mail Server และสามารถส่ง Mail Server ให้กับผู้อื่นได้นะครับ แต่การติดตั้งนี้นะครับ จะต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยในการส่ง เนื่องจากว่าถ้าส่งผ่านพอร์ต ยี่สิบห้า ปกตินะครับ จะเป็นการส่งแบบไม่มีการ encrypt ดังนั้นผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ในการติดตั้ง Mail Server หรือ เอ็ม ที เอ Server ให้ support ที่เป็น Certificate ทั้งที่เป็น ที แอล เอส และ เอส เอส แอล มาดูการทดสอบครับ ทดสอบการส่งเมลแบบ Remote E-mail Delivery นะครับ เราจะส่งเมลจาก User สอง นะครับ เราจะส่งเมลจาก User สอง ไปยังตัวเมลที่เป็นโดเมนอื่นที่ไม่ใช่โดเมนของตัว ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับ ก็คือ mail dot example dot com เราจะใช้วิธีการส่งผ่านตัว mutt เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นอีเมล Client ก่อนหน้าที่เราจะส่งนะครับ ให้เราทำการ clear log ของตัว mail นะครับ อยู่ที่ mail log นะครับ หลังจากที่เราเคลียร์เรียบร้อย เราก็ลอง monitor โดยการใช้คำสั่ง mail ลบ f นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมพร้อมที่จะส่งเมล ในการส่งเมลแบบ Remote Delivery ตัว Send Mail หรือ เอ็ม ที เอ ของเครื่องของเราก็จะทำการเช็คดูว่าโดเมนที่ทำการส่งเป็นโดเมนเดียวกันกับที่ Send Mail รับผิดชอบหรือไม่ หากไม่ใช่ก็จะ forward ต่อไปโดยการถามไปที่ตัว ดี เอ็น เอส Server นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบก่อนนะครับ การทดสอบนี้จะอยู่ภายใต้การติดตั้งตัว Mail Server Sendmail หากผู้เรียนยังไม่ได้ติดตั้งเมลตามหัวข้อ สอง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็ขอให้กลับไปทำในบทเรียนก่อน แล้วค่อยกลับมาที่การทดสอบการส่งเมลแบบ Remote Delivery นะครับ เพราะว่าเป็นการทดสอบต่อเนื่องกัน มาดูการทดสอบการส่งเมลแบบ Remote โดยการใช้ mutt นะครับ เราอยู่ที่ user สอง นะครับ ส่งเมลไปยัง thai open source at gmail dot com เรา enter เหมือนเดิมครับ ระบบก็จะถามว่า mutt ก็จะถามว่าจะส่งไปที่ thai open source at gmail ใช่ไหม เราบอกใช่ subject mail นะครับ เราก็แก้ไขนะครับ เราบอก test email remote delivery ครับ แล้วก็มา message ที่เราจะทำการทดสอบ ทำการเซฟตัว body นะครับ เมื่อเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบนะครับ ให้เรากด Y เพื่อทำการส่ง แล้วก็มาดู log นะครับ log ก็จะเกิดขึ้น เรามาดู log ในแต่ละบรรทัดนะครับ มาดู log ชุดแรกนะครับ log ชุดแรก เนื่องจากว่าเป็นการส่งนะครับ โดย Service ที่ชื่อ SendMail จาก user สอง at mail dot example dot com นะครับ ส่งไปที่ผู้รับนะครับ ก็คือ thai open source at gmail นะครับ นี่คือชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นการระบุว่า SendMail กำลังจะทำอะไรนะครับ โดยรูปแบบของการส่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นการระบุว่าเป็นการส่งแบบรีเลย์ เนื่องจากว่าตัว gmail dot com นะครับ ไม่ได้เป็นโดเมนของตัว SendMail ดังนั้นก็จะต้องรีเลย์ โดยการรีเลย์นั้นก็จะสอบถามไปที่ตัว ดี เอ็น เอส หลังจากสอบถามที่ ดี เอ็น เอส นะครับ ก็จะได้มาว่าเมลที่รับผิดชอบในการที่จะรับส่งเมลของ Gmail นะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือเราจะได้ว่า relay ไปที่นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการส่งเมลต่อไปยังที่ได้มานะครับ ก็คือส่งเมลต่อไปที่ relay แต่เมื่อส่งต่อไปแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่า success หรือไม่นะครับ สถานะก็คือ D N S สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ status คือส่ง ก็คือโอเค นี่คือกระบวนการในการส่งเมล ให้เราทำการไปเปิดเมลของตัวไทย Open Source at Gmail นะครับ ขอให้ผู้เรียนนะครับ ลองทดสอบด้วยเมลอื่นนะครับ ด้วยเมลของตัวเองนะครับ เพื่อจะดูว่าส่งเมลออกไปได้จริงหรือไม่ด้วยวิธีการรีเลย์นะครับ เดี๋ยวมาเปิดเมลก่อนนะครับ ผมก็กลับไปที่ Gmail เพื่อทดสอบดูว่าเมลที่ผมส่งมาจาก User สอง ประสบความสำเร็จหรือไม่ โดยปกติเมลที่ส่งมาจาก ไอ พี ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของสแปม นี่ก็คือสแปมที่อยู่ใน box นะครับ ดูแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเมลส่งมาจาก User สอง นะครับ user สอง at mail dot example dot com นะครับ เราคลิกดูเนื้อหาของเมล เราก็จะพบว่านี่คือเมลที่ส่งมาอย่างถูกต้อง จะเห็นได้ว่าเครื่องที่เรา config ไว้นะครับ สามารถที่จะทำการทดสอบด้วยการส่งด้วยวิธีการเรียกว่า Remote E-mail Delivery ได้ตามที่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับ มาดูการทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราเปิด Terminal ขึ้นมาอีก Terminal หนึ่ง และทำการทดสอบนะครับด้วยคำสั่ง dig google dot com ระบุ M X record นะครับ ก็คือตรวจสอบ M X record ของโดเมนที่ชื่อว่า google dot com นะครับ เราก็จะดูว่า ไอ พี ที่เราส่งไปให้นั้นตรงตาม D N S ที่ได้หรือไม่ เราส่งไปที่ เจ็ดสี่จุดหนึ่งสองห้าจุดสองศูนย์จุดสองหก นะครับ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่จุดหนึ่งสองห้าจุดสองศูนย์จุดสองหก นะครับ นี่ก็คือ ไอ พี ที่เครื่องของเราทำการรีเลย์ส่งไปให้กับตัว Google มาดูการทดสอบ หากไม่สามารถ resolve ได้นะครับ หากไม่สามารถ resolve ได้ ให้เราทำการไปที่ตัว resolve dot conf ของเรานะครับ เราจะทำการปิดค่าของตัว name server นะครับ เพื่อไม่ให้สามารถที่จะ resolve name ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ dig อีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะ dig ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี D N S server ระบุอยู่ใน etc slash resolve dot conf หากไม่มีนะครับ ก็คงเดาได้ว่าเราคงไม่สามารถที่จะส่งเมลได้นะครับ เราคงไม่สามารถที่จะส่งเมลจาก user สอง ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า log ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร แล้วก็มีผลกระทบอย่างไร หากเราไม่สามารถที่จะส่งเมลได้ ผมเคลียร์ log อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเคลียร์แล้วผมก็ monitor log ด้วย tail ลบ f ไปที่ user คนที่สองนะครับ ผมส่งเมลเหมือนเดิมครับ ส่งเมลเหมือนเดิม ไปที่ thai open source at gmail dot com นะครับ test fail D N S หลังจากนั้นผมกด yes สำหรับการส่งนะครับ ผมก็ส่งเมลตามปกติ จะสังเกตเห็นว่าไม่สามารถที่จะส่งได้ เห็นไหมครับ ตัว ดี เอ็น เอส จะ ดี เอส เอ็น นะครับ ดี เอส เอ็น ก็จะไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่ ดี เอส เอ็น ของเราจะเป็น ดี เอส เอ็น เท่ากับ สองจุดศูนย์จุดศูนย์ ตัวนี้เป็น status code นะครับ ดี เอส เอ็น ย่อมาจากคำว่า Delivery Status Notification อีกครั้งนะครับ ดี เอส เอ็น ย่อมาจากคำว่า Delivery Status Notification จะสังเกตเห็นว่า ดี เอส เอ็น ไม่ตรงกันนะครับ เนื่องจากไม่สามารถที่จะส่งได้นะครับ ไม่สามารถที่จะส่งได้ Status ก็ยังคิวอยู่นะครับ แล้วเข้าคิวไว้นะครับ ให้เรามาทำการ enable ตัว name server ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกลับไปดูใน Mailbox ของ User สอง นะครับ นะครับ ยังไม่มี status เปลี่ยนแปลงนะครับ เมลก็เข้าไปอยู่ในคิวเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะส่งออกไปได้ ผมกด Q ออกมาก่อนนะครับ แล้วทดสอบด้วยคำสั่ง dig อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ dig google dot com mx record เมื่อเรากลับมา on ตัว ดี เอ็น เอส แล้วเรา dig อีกครั้งหนึ่งก็จะพบว่าเราได้เมลของตัว Gmail หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้คำสั่ง send mail ลบ q นะครับเพื่อจะทำการให้รันด้วยการส่งนะครับ เราลบ v เพื่อขอดู log ด้วยนะครับ หลังจากนั้นติด permission นะครับไปเป็น root หลังจากที่เป็น root นะครับ พิมพ์คำสั่งเดิมอีกครั้งหนึ่ง หากเราจะส่งเมลไปยัง Gmail แต่ว่าไม่มีชื่อผู้รับปลายทางนะครับ ใน scenario นี้ก็คือว่าเราสามารถส่งต่อไปยังตัว Relay Mail Server ปลายทางได้ แต่บน Server ปลายทางไม่มีอีเมลของผู้รับก็คือไม่มี Mailbox ของผู้รับนั่นเองนะครับ ผมจะทำการ clear log ของตัว Mail log ก่อนนะครับ แล้วผมก็ monitor ไปที่ Terminal ที่เป็น User สอง นะครับ ผมจะทำการส่งเมล แต่คราวนี้นะครับ ผมจะทำการส่งเมลไปที่ gmail dot com เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่มี user คนนี้แน่นอนนะครับ เป็นไม่ไม่มี user คนนี้แน่นอนนะครับ ลองการทดสอบดูนะครับ No receive นะครับ ก็คือไม่มีผู้รับนั่นเองนะครับ อาจจะ test nobody นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ test nobody นะครับทำการ save หลังจากนั้นผมกด yes นะครับ เพื่อส่ง มาดู status ของ log นะครับ log ก็จะทำการส่งไปยังตัว Mail Server ปลายทางอย่างถูกต้องหลังจากที่ทำการ resolve domain เรียบร้อย หลังจาก resolve domain ก็จะส่งไปยังผู้รับ แต่เมื่อส่งไปยังผู้รับ จะสังเกตดูว่านะครับสถานะที่แสดงออกมาคือ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สถานะนี้บอกว่า user unknown เมื่อ user unknown เกิดขึ้นนะครับในระบบ Gmail จะส่งเมลกลับมาหาผู้ส่ง เพื่อจะบอกว่าเมลนี้นะครับไม่มีผู้รับปลายทางนั่นเองเป็นการแจ้งกลับมา ให้เรากลับไปที่ user สอง นะครับที่ทำการส่งเมล เราเปิด mailbox ของ user สอง มาดู เราก็จะพบว่ามีเมลเข้ามาฉบับที่ สอง นะครับ เรา enter นะครับ เมลฉบับนี้แจ้งว่าเป็นการเป็นผลของการส่งเมลนะครับ จาก send mail ของเราก็คือ mail daemon at gmail dot com ส่งนะครับกลับมายัง user สอง at gmail dot com นะครับ subject ก็คือ return mail นะครับ ดูเนื้อหาด้านล่างนะครับว่า return ว่าอย่างไร เขาบอกว่า return เพราะว่ามี fatal error คือเป็น error สำคัญนะครับ เนื่องจากว่า user คนนี้ที่ส่งไปให้นั้นนะครับ the email account that you try to reach not exist ก็หมายความว่า Gmail แจ้งกลับมาว่า user account คนนี้นะครับ ที่คุณทำการส่งไปนั้นไม่มีอยู่บนตัว mail server ของ Gmail นะครับ นี่คือผลการทำงานในการทดสอบเมื่อเราส่งเมลไปยัง user ที่ไม่มีตัวตนบน Gmail มาดูการทดสอบต่อมานะครับ ผมออกก่อนนะครับ เนื่องจากว่าการส่งเมลรีเลย์นั้น หัวใจสำคัญของเมลรีเลย์จะต้องสามารถที่จะ resolve D N S ได้นะครับ ผมเปิดอีก terminal หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปที่ resolve dot conf และผมทำการ comment ออกนะครับ เมื่อผม comment เรียบร้อยนะครับ ผมก็ลอง dig ตัว mx ดู เราจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะ mx ได้เนื่องจากว่าเราไม่มี D N S นะครับ เราไม่มี D N S เมื่อไม่มี D N S หมายความว่าก็จะ fail ในการส่งรีเลย์เพราะว่ารีเลย์ไม่สามารถจะค้นหาได้ว่าโดเมนปลายทางคืออะไรนะครับ เรากลับไปส่งที่ผู้รับคือ thai open source at gmail dot com เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ผมจะบอกว่าผมส่งใส่ subject ให้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ no D N S ลอง enter ดู หลังจากนั้นนะครับ ให้กลับมาดู log ดูสถานะของ log นะครับ ขอให้ผู้เรียนลองดูในตัว notification ที่คืนมา ผมทำการส่งครับ เมื่อไม่สามารถที่จะ resolve ได้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ status นะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก ห้าหนึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกก็คือ unknown user แต่คราวนี้ status จะเปลี่ยนไปเป็น สี่จุดสี่จุดสาม นะครับ ก็คือบอกว่าส่งไม่ได้นะครับ ยังไม่สามารถ resolve เจอ ขอเข้าคิวไว้ก่อน เดี๋ยวถ้า resolve เจอเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีภายหลัง นี่คือเนื้อหาความหมายของการทำงานนะครับ แต่ในสถานะนี้นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่รู้ว่าส่งไปได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ดังนั้นในเมล ของ User สอง ที่เป็นเมลของผู้ส่งนะครับ ก็ยังไม่มีสถานะใดแจ้งคืนมานะครับ เพราะว่ายังเข้าคิวอยู่ ขอให้ผู้เรียนทดสอบนะครับ การทำงานโดยการส่งแบบ Reverse และทดสอบแนวทางหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากในกรณีต่างๆกันของการใช้ Sendmail เพื่อเป็น เอ็ม ที เอ Server ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ